มีคำถามนะครับจากคุณป๊อป KGP นะครับว่าไอ้ข้อนี้ขอข้อนี้หน่อยนะเดี๋ยวขึ้นโจทย์มาให้นะไอ้ว่าหน้าตาโจทย์เป็นยังไง เปิดมากูก็ตะลึงเลยโจทย์เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยไอสัตว์นะใจเย็นก่อนนะทุกทาง <coughs> ทุกอย่างมันมีทางไปเสมอนะเอาเห็นอะไรเหมือนกันก็ตัดไปก่อนนะกูเรียนมานะสไตล์เด็กบ้านๆนะครับ จากนั้นเราก็เห็นอะไรครับแปลงร่างต่อแปลงร่างต่อเหลืออะไรเหลืออินทิเกรต0ถึง1นะครับของอะไรแทนกำลังลบ1ใช่ไหมอันนี้ตัดแล้วเหลือ1ส่วนอะไรเอ่ยส่วน x กำลัง2บวก1แล้วก็ dx นะครับผมทีนี้เราเห็นแทนเป็นค่าคงที่ก็ดึงออกมาได้ แล้วก็ได้โจทย์มาใหม่นะครับว่าแทนกำลังลบ1เนี่ยโอเคอินทิเกรต0ถึง1เนี่ยเหลืออะไร1ส่วน x กำลัง2บวก1 dx ทีนี้เราสามารถจัดรูปได้ต่อนะครับว่าอะไรแทนเนี่ยก็เหมือนเดิม อันนี้จัดรูปได้นะครับก็เป็นอะไรเป็น x กำลัง2นะบวกด้วย1ส่วน1 dx นะครับอย่างนี้เลยจากนั้นเราก็ทำการอินทิเกรตต่อนะครับ แทนก็ยังลอกเหมือนเดิมขี้เกียจเขียนละโอเคโอเค ทีนี้ <coughs> ทำการอินทิเกรตนะเราก็จะได้อันนี้เขียนเป็นนี่นะยกกำลังลบ2เนาะก็จะกลายเป็น x กำลังลบ1ตกมาปุ๊บก็กลายเป็นนึบตึ๊บตึ๊บ มาจุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้บวกด้วยนี่ x ธรรมดา0ถึง1ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ได้แทนนะปึ๊บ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 ทีนี้0ก็อีกก้อนหนึ่งก็ช่างมันก็จะเหลือแค่ก้อนเดียวก็คือลบ1บวก1นั่นเอง เท่ากับ0ท่อนี้ตอบ0นั่นเอง ขอบคุณมากที่เสียเวลาฟังกูครับไอสัตว์ใครที่อยู่ถึงตรงนี้กูอยากถามพวกมึงว่าดูทำเชี่ยอะไรนะผิดตั้งแต่บรรทัดแรกแล้วไอสัตว์